สบายดีเนาะพี่น้องพบกับคนเก่าคนเดิมคือสาวหลาคือเก่าเนาะเพิ่มเติมก็คือแก้มใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแม่นบ่พี่น้องบ่ได้พ้อกันโดนเลย แก้มสาวหลาใหญ่ขึ้นเนาะมื้อนี้สาวหลาสิมารีวิวของที่สาวหลารอมาเกือบเดือนเนาะพี่น้องสิเป็นหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยแทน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 เนาะพี่น้องนี่ของที่สาวหลารอคอยอยู่ในนี่แล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเนาะว่าข้างในมันสิมีหยัง ฉีกเลยเนาะแอนแอนแอน <laughs> เนาะกล่องอยู่กล่องอยู่ยับยุบยี่หน่อยหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นหยังเนาะความหักความหักของเฮามันบ่คือกันเนาะพี่น้องความสุขของใครความสุขของมัน อันนี้คือความสุขของสลาเด้อพี่น้องเอ้ยแทนแทนเบิ่งสิเบิ่งสิมันเป็นหยังว้าวพี่น้องสวยบ่สวยบ่นี่ อันนี้ตุ้มหูพี่น้องแทนแทนแทนนี่ตุ้มหูเด้อเดี๋ยวหาเบิ่งตัวสูตรเนาะตัวสูตรเบิ่งมันคืออิหยังแม่นบ่พี่น้องแต่ มีอันนี้ด้วยนะ มีปิ่นปักผมด้วยนะ อันนี้ปิ่น อันนี้ตุ้มหู พี่น้องฮู้บ่ว่ามันคือหยัง ว้าว มีผักมาให้พี่น้อง ว้าว พี่น้องแนมเบิ่งอันนี้มันคือ พัดเนาะพี่น้อง ว้าว พัดสวย สวยบอสวยบอเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่สวยบออ๋อเย็นเย็นเย็นดีเนาะแทนแทนอันนี้ จุดแต้มหน้าผากเนาะพอบอกพี่น้องคือสิฮู้แล้วเนาะมาฮอดนี่มันคือชุดจีนโบราณเนาะว้าวแพ็คมาเป็นอย่างดีอันนี้มันคือเสือเนาะพี่น้องนี่เสือใส่ข้างในว้าวเบิ่งคือสีห่อนเนาะ นี่เสือเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหยังเนาะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเนาะ อันนี้เสือ แกะแกะบ่ขาดเลยพี่น้อง อันนี้ อ๋อ อันนี้ เป็น เสื้อคลุมเนาะ ว้าวแขนใหญ่เลยพี่น้องดูสิ แขนใหญ่มาก เสือมือ นะสลาสิแต่งคอสเพลย์ให้ดูเด้อพี่น้องเด้อคอสเพลย์สุดจีนอันนี้เป็นเสื้อซับในแล้วก็ เสื้อคลุมเนาะ ตัวนี้คือหยังเนาะนี่พี่น้อง สวยบ่สวยบ่สีม่วงนี่เด้อ สลาหาบ่อนเปิดบ่พอ แทน อ้าว อ๋อ มันมาคนละชิ้นพี่น้อง อ่า อันนี้เป็นกระโปรง เป็นได้สลัดเราใส่ได้อีกเนาะ กระโปรง โอเคอันนี้ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราให้ดู สลัดสิลอง ใส่สมุดแอนพี่น้อง <laughs> สมมุติเนาะถ้าสลัดใส่ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เห็นบ่พี่น้อง มีความสุขที่สุดเนาะ อันสลาก็บ่ฮู้ว่ามันใส่แบบนี้หรือบ่เนาะเพิ่งจะซื้อมาครั้งแรกคือกัน ก็คือความมักความฮักของเราเนาะ จั่งใดเราก็ว่างาม ขี้ร้ายก็ว่างามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าคันมักแล้วอะขี้ร้ายก็ว่างามกลางดงก็ว่า กลางดงกลางป่าก็ว่าแม่นกลางทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่ <laughs> สำหรับสลาคือว่างามแล้วพี่น้อง ความสุขของสลาบ้าๆบอๆเนาะ อ่าสิประมาณนี้ละมั้งใส่กัน บ่ฮู้ว่าสิใส่ถูกหรือบ่เนาะ ไว้โอกาสหน้าถ้าหากว่า มีโอกาสเดี๋ยวสาวหล้าสิแต่งคอสเพลย์ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่งชุดจีนโบราณเบิ่ง <laughs> เป็นหยังจั่งซื้อชุดจีนโบราณซั้นบ่ ก็ขอว่าหยังมักเบิ่งหนังแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง มักเบิ่งซีรีส์ก็เลยเออลองซื้อเบิ่ง งามบ่ล่ะสีม่วงคักเนาะ ม่วงอ่อนอ่อน ความยาวก็สิประมาณนี้ สลาใส่ก็ล่างดินพุ่นแหละเนาะ สลาก็เตี้ยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณกำลังแรงใจทุกๆคนเนาะ บ๊ายบาย